สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับผมเก่งนะครับจากช่อง รุ่งอรุณฟาร์มปลาหมอชุมพรนะครับผมวันนี้ก็มาเปลี่ยนน้ำ ให้กับปลาหมอชุมพรกันนะครับนี่ก็ ประมาณ3 เดือนกว่าๆนะครับตอนนี้ ตัวเริ่มโตแล้วนะครับผม ก็ฝากทีมงานด้วยนะครับผมฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมช่อง YouTube นะครับรุ่งอรุณฟาร์มปลาหมอชุมพรนะครับแล้วก็ช่องเพจนะครับรุ่งอรุณฟาร์มปลาหมอชุมพรนะครับเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มนะครับกลุ่มมือใหม่ต้องรู้ก่อนเลี้ยงปลานะครับผมใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงปลานะครับผมปลาหมอชุมพรในบ่อปูนนะครับก็สามารถเชิญเพื่อนๆเข้ากลุ่มได้นะครับหรือว่าใครที่เรียนรู้หรือว่าใครที่ทำแล้วนะครับผมมีข้อมูลดีๆอะไรก็เข้าไปแบ่งปันทีมงานได้นะครับผมส่วนผมนะครับอยู่ที่ช่องรุ่งอรุณฟาร์มปลาหมอชุมพรนะครับเก่งนะครับก็มีข้อมูลอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมครับมาแบ่งปันข้อมูลดีๆแล้วก็มาเปลี่ยนน้ำปลานะครับบ่อเดือนที่3นิดๆ3 เดือนกว่านิดๆนะครับเนี่ย วันนี้เรามาเปลี่ยนน้ำปลาให้ปลาหมอนะครับปลาหมอชุมพรในบ่อปูนนะครับผม สวยงามมากๆครับเนี่ย เริ่มโตแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ ช่วงเดือนที่1เดือนที่2เราก็สังเกตปลานะครับ ตัวไหนที่มันไม่โตนะครับผมที่มันแตกไซส์ออกไปเราก็แยกออกไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะกินอาหารไม่ทันเพื่อนช่วงเดือนแรกนะครับเดือนแรกเดือนที่2นี่ผมก็ แยกนะครับก็จะแยกพวกตัวเล็กๆออกไปนะครับปลาของเราก็เริ่มจะโตเสมอกันแล้วนี่นะครับ ถือว่าโตมากตัวนี้โตมาก นะครับ โอ้โตมากเลยนะครับเนี่ย ก็ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่ก็เดี๋ยวเราก็จะมาแยกดูกันอีกทีตัวไหนที่มันยังไม่โตนะครับผมโตไม่ทันเพื่อนกินอาหารไม่ทันเพื่อน นะครับเราก็ต้องดูนะครับต้องดูสังเกตปลาของเรานะครับ การให้อาหารอะไรก็สำคัญ นะครับโตมากโตมาก เยอะมาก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 นี่ครับผม หมอชุมพรในบ่อปูนนะครับ สำหรับใครที่สนใจที่อยากจะเลี้ยงปลาหมอชุมพรในบ่อปูนนะครับก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม ช่อง YouTube นะครับรุ่งอรุณฟาร์มปลาหมอชุมพรนะครับผมแล้วก็ช่องเพจนะครับเพจรุ่งอรุณฟาร์มปลาหมอชุมพรเช่นกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มนะครับกลุ่มมือใหม่ต้องรู้ก่อนเลี้ยงปลานะครับเราก็จะมีข้อมูลดีๆนะครับผมมาแบ่งปันให้กับทีมงานนะครับผมใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงปลาหมอในบ่อปูนใหม่นะครับมือใหม่นะครับมีอะไรก็สอบถามกันมาได้นะครับนี่ครับผมเยอะมากเยอะมาก นี่เราก็มาเปลี่ยนน้ำให้ปลากัน บ่อนี้ อย่างที่บอกครับบอกแล้วนะครับผม3-4 อาทิตย์เราก็จะเปลี่ยนน้ำทีนะครับ เปลี่ยนน้ำที นะครับ สำคัญมากๆนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผม ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ